เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมที่ชื่อว่า Hot Springs Story นะฮะ เรื่องราวบ่อน้ำร้อนนะฮะอ้าวมันต้องเป็นน้ำพุร้อนดิ <laughs> บ่อน้ำร้อนเนี่ยโอ้โหลวกลวกเลยนะ สุกนะฮะโอเคเกมนี้ก็เป็นเกมจากค่ายนะฮะ Kairosoft นะครับผมก็รู้สึกจะมีในมือถือด้วยนะครับผมอันนี้ในหาโหลดได้ที่ในเอ่อ Play Store นะฮะตัวเกมก็น่าจะมีภาษาไทยด้วยมั้งครับนะลองอันนี้ก็ลองไปหากันเล่นดูนะครับแต่อันนี้ผมเล่นในเอ่อ พี ซี นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผมว่าเกมมันเล่นยังไงผมก็ไม่เคยเล่นหรอก <laughs> ลุยอ่าว่างเปล่าน่าจะให้ Sunny Sprint ชื่อนี้ที่คุณคู่ควรเราเปลี่ยนเป็นอ่านี่ใช่ชื่อนี้ใช่สุดใช่สุดแล้วสวัสดีค่ะอ่ามีทักทายนะดิฉันคือผู้จัดการของโรงแรมแห่งนี้สมาคมบ่อน้ำพุร้อนแห่งญี่ปุ่นส่งฉันมาเนี่ยอ่าดิฉันก็จะมาช่วยคุณสร้างโรงแรมอืมโอเคเหมือนจะว่าจะเป็นอ่าผู้ช่วยเราเนี่ยคนนี้เนี่ยอ่าไปเริ่มเลยดีกว่านะฮะอ๋อมาแล้วแขกของเราคนแรกมาแล้วเข้าพักแล้วฮะคนแรกโอ้ได้ตังมาสี่สิบเจ็ด จีแขกคนแรกของท่านได้เข้ารับเอ้ยแขกคนแรกของท่านเนี่ยได้เข้าพักแล้วเนี่ยผมก็อืมอ๋อจะได้รับเงินนะผมต่อเมื่อแขกที่เช็คอินออกไปแล้วเนี่ยอืมไปนี่คืออะไรจุดต้อนรับเนี่ยค่าบำรุงฮะค่าเข้าโอเคมาแขกคนแรกอ่ารู้สึกว่ายังไม่มีใครบ่นนะฮะตอนนี้นะครับรู้สึกว่าแขกยังพึงพอใจอยู่อ้อสบายจริงๆเลย level up อ่าระดับความพึงพอใจของนักเรียนเต็มแล้วเงินและความนิยมจะเพิ่มขึ้นเนี่ยอืมนี่เป็นจุดเริ่มที่ดีใช่เป็นจุดเริ่มที่ดี <laughs> มาเป็นเซปินเพื่อเปิดกิจการอ๋อเนี้ยเริ่มเป็นข่าวนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการโปรโมทเนี่ยมาลูกค้าครับเชิญเข้าได้แล้วนะครับผมใครสนใจเนี่ยฮะโอ้มืดแล้วโอ้ย อ๋อนอนแล้วฮะ ตอนนี้ยังมีห้องน้อยอยู่นะฮะ ตอนนี้นะครับ มาแล้วฮะ ลูกค้าคนที่ สามฮะ เข้ามาแล้วเนี่ยครับ อืม ลูกค้าครับเชิญเช็คอินได้เลยนะ เยี่ยมไปเลย โอ้โห สุดยอดอะ ไม่แย่นะ อืม โอเคฮะ แขกเริ่มเข้ามาเยอะนะฮะ ตอนนี้นะ กิจการของเราเนี่ย อืม ห้องสร้าง อืม ขั้นแรกคือเรื่องห้อง อืม อุปกรณ์ โอเค นี่ กดมา จากนั้นก็ ตรงนี้เหรอ ตรงไหนดีเอ่ย ตรงนี้ดีป่ะ อ่ะ ลอง ลองตรงนี้ก็ได้ <laughs> มันเหมาะใช่ไหม เดี๋ยวทุบทิ้งไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว มัวนะครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ มา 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 อืม กดปึ๊บ อ่า โอเค เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอา มาวางพื้นที่ ก่อนเลย เดี๋ยว อ่ะ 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 อ้าว แล้ว อ่ะ อ้าว แล้วกดอะไร อ๋อ ตกใจ อ่า เมื่อกี้ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ คือเราต้องยังไง กดลากเหรอ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เรียบร้อย ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว งง นะฮะ อ่า โอเค ถ้าสามารถให้แขกไปอยู่จุดต้อนรับนะ โอเคครับ สามารถเพิ่มห้องได้แล้ว เดี๋ยวเราจะ เพิ่มเป็นอันนี้ก่อนนะ ต้นไม้ อันนี้อุปกรณ์ นี่ไง สามารถสร้างห้องได้แล้วนะ มา อืม ตรงนี้ ปั๊ว อ่า เรียบร้อยฮะ เราทำการสร้างแล้วนะ ตอนนี้ อืม อ๋อ ต้นสร้างตรงนั้นไม่ได้นะ อ้าว จะสร้างตรงไหน อ๋อ ก็คือรอ โห เดี๋ยว แม่งรถแมคโครมาอยู่อย่างนี้เลยเหรอ ธุรกิจของเราเจริญงอกงาม เนี่ย เดี๋ยวเราจะ ตรงนี้ห้องหนึ่งแล้วกัน โอเค สองห้องนะฮะ มา เนี่ย ห้องเราก็จะได้แบบ ห้องพักเยอะขึ้นเนี่ย อ่า อืม มาเราต้องปลูกต้นไม้หรือเปล่า เรามีต้นไม้ปลูกด้วย จะได้แบบ อืม เพิ่มแบบว่าอ่าความเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย นี่ ดีป่ะเนี่ย ตรงนี้ ตรงนี้แล้วกันนะ วะอ่า เนี่ย สุดยอดไปเลยนะฮะ ยิ่งแขกเยอะก็ ทางเราก็ยิ่งวุ่นวาย <laughs> นะฮะ เป้าหมายเหรอ ทีนี้ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงแขกที่ท่านตั้งเป้าหมายไว้ได้ อืม โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ แต่ละแขกนี่ก็แบ่งเป็นประเภทนะ เนี่ยมี เอ่อ นักเรียนนะ มี แม่บ้านนักธุรกิจนะผม นักธุรกิจหญิงนะ มีคน ราคา อ่า ข้าวของเก่านะ คนขายของเก่านะฮะ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างอีกหน่อยไหม นี่คืออะไร ข้อมูลเหรอ อุปกรณ์ โอ้โห กำไร นี่คือ อืม อ๋อ สวยฮะ สวยเลย ระบบบันทึก อ๋อ นี่ก็คือ มา ต่อไป ร้านเหรอ ร้าน อืม ยัง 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 ยังคิดว่ายังไม่ค่อยที่จะ อาจจะทำนี้ก่อนแล้วกันเนี่ย หนึ่ง นี่ โอเค เพิ่มพื้นที่นะครับ เพราะว่าเราจะต้องสร้างห้อง ขึ้นอีกเนี่ย เดี๋ยวนะ สร้างห้อง อุปกรณ์นี่คืออะไรอะ ตู้อะ ยังไม่ต้องเท่าไหร่แล้ว เราเอาที่อยู่ก่อนนะ อันนี้ นี่ เรียงกันไปเลยฮะ เพื่อความ เพื่อความเรียบร้อยนะฮะ นี่นะฮะ มืดแล้ว โอ้โห ธุรกิจของเราตอนนี้ยังไม่มีปัญหา โอ้ เช้าไวมาก เช้าไว อืม มา ต่อเลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะ เราต้องเพิ่มดอกไม้อ่ะนี่เป็นไง ดอกไม้เราไว้ตรงตรงไหนดีที่มันเหมาะๆนี่แล้วกันนะ นี่ ฝั่งนู้นด้วย จะได้แบบเท่าๆกันนะครับนี่โอเค ห้องเราก็เริ่มแบบขยายโอเคแล้วนะ สวัสดีจะเป็นนัก โอ้บรรณาธิการเลยของนี้สาร ลิ้นพัน อ่ะ อ๋อ โอเค ไป เข้าพลักแล้วเราก็ต้อง มีอะไรที่แบบว่า นี่คือร้านอะไรอะ ซื้อได้อะแพงไหมเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ย วู้ ใหญ่มาก เหมาะวะเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> หรือตั้งตรงไหน ตั้งนอกได้เลย อ่าไหน ตรงนี้ได้ปะ โอเคได้ด้วย <laughs> ใช้งบเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะ ตั้งไปก่อนนะฮะเดี๋ยวกำไรก็มาไม่ต้องกลัว เดี๋ยวก็รู้ว่ากำไรหรือขาดทุนเนี่ย อ่าตอนนี้เรา เสร็จแล้วนี่คือร้านมินิมาร์ทใช่ไหม อืม ของระลึกอืม เชิญเข้ามาได้เลยนะครับผมมา เชิญมาซื้อกันได้เลยนะครับ มีร้านอะไรอีกเราสร้างแบบ อันนี้คืออะไร บ่อน้ำพุเหรอเราก็มีแล้วใช่ไหม ตรงนู้นเอ้ยเดี๋ยวเรา สร้างอีกอันหนึ่งเดี๋ยว ต้องมีพื้นที่เพิ่มเนี่ย พื้นที่เราจะอยู่ตรงข้างๆอย่างนี้แล้วกัน นี่ นี่ข้างๆนี้นี่ เรียบร้อยนะฮะจากนั้นเนี่ยเราก็ มาทำ บ่อน้ำพุนะฮะเป็นสีแดงตรงนี้ อ่า มันหมุนได้ด้วยเหรอ เราไม่บอกด้วยปุ่มอะไรนะ อืมจะไว้ใกล้กันเลยไหม ตรงนี้แล้วกันอ่ะตรงนี้ตรงนี้ คิดว่าน่าจะเหมาะ <laughs> โอ้แต่ต้นไม้แต่ห้องห้อง ห้องนี่เรียงกันแบบอืม สร้างอะไรต่อ โฆษณาไปยังป้าย อืม ชื่อเสียงเลยอะ ดูซิมีอะไรอีก มีอะไรเราทำอีก ร้านเหรอ เฮ้ย นี่คือ อ่า สร้างฮะ <laughs> สร้างให้หมดนะฮะ นี่น่าจะเป็นแบบโต๊ะกินข้าวหรือเปล่านะ อันนี้ อ่า เรียบร้อย ต่อไป เราก็ต้อง เฮ้ย นี่คืออะไร อ่ะ สร้างไปก่อนนะตอนนี้ ผมเชื่อว่ายังไง เราต้อง รวยแน่นอน อ่า โอเค แขกเราก็เริ่ม เอ่อ เยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยตอนนี้ อืม เข้ากัน เข้าได้ มัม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 เนี่ย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ค่าดูแล แต่อันนี้ไม่ค่อยมีคนเข้าเลยเนาะ อันเนี้ย <laughs> เข้าไม่ได้ เวรกรรม ของมันตันหมดนี่หว่า เดี๋ยว อ่า ต้องทุบทิ้งใช่ไหมเนี่ย ผมต้องทุบทิ้งใช่ไหม อ่า เดี๋ยวนะ แหม สร้างผิดที่ สร้างผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ อืม เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน ไม่เป็นไรเรา สร้างให้ อ่า ใหม่ได้ เพราะว่าเรารวย ประมาณตรงไหนดี เออ เดี๋ยวตรงนี้แล้วกัน จะได้แบบ ผมสงสัยว่ารถแมคโครเข้าไปยังไงวะเนี่ย อ๋อ สวัสดีครับ ผมชื่อนายฟักทองนะ ผมเป็นเจ้าของร้าน ขายของทั่วไปเนี่ย อ๋อ อยู่แถวนี้สินะ ผมไปอ๋อแล้ว มีสินค้ามาเยอะ ดูสิ บอกว่าดูที่เมนูอ่ะ มันคืออะไร โกดหินเหรอ เออว่ะ จะดีนะ ลองดู มา เพื่อความสวยงามอะ ต้องสร้าง อ่า ทิวทัศน์ให้มันดีขึ้นนะฮะ ความเข้ากัน อืม ผมมีความเข้ากันด้วย เนี่ย ดูก็รู้ว่ามันเข้ากัน เห็นไหม เข้ากัน อ่า โห ขอบคุณมากเลยนะ ไปโฆษณาให้ทั่วกันเลยนะครับ มา มีอะไรอีก ข้อมูลเป้าหมาย มีอะไรสร้างอีก มอด <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม โอเค นะมาแบบสั้นๆนะผมมาเล่นให้ดูนะครับ โอเค ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ Goodbye.